สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับผมก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันไพ่ของไพ่ควีนถือดาบเข้ามานะครับควีนถือดาบใบนี้จะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งเหมือนกับเอามือเนี่ยกำไว้ที่หัวแล้วเหมือนกับนั่งครุ่นคิดอยู่แล้วก็ถือดาบไว้ในมือว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยรู้สึกว่าทำอะไรไปก็ผิดทำอะไรไปก็เหมือนกับมีการทะเลาะกันมีปัญหากันพูดอะไรไปก็ดูเหมือนกับเขาไม่พอใจทำอะไรลงไปก็เหมือนกับเขาไม่ชอบหรือเปล่านะครับพอไพ่ขึ้นมาว่าควีนถือดาบเป็นความรู้สึกเหมือนกับตอนนี้เราเป็นแบบผู้หญิงคนนี้แหละนะครับผมมีความคิดมีความรู้สึกเราเป็นคนคนหนึ่งเราเป็นหัวใจมีหัวใจนะผมมีความรู้สึกเจ็บได้ร้องไห้เป็นคิดเป็นเหมือนกันเขาอาจจะลืมไปแล้วว่าเอ้ยเราก็เป็นคนนึงนะเราก็เป็นคนรักของเขาคนนึงนะที่เหมือนกับเจ็บเป็นร้องไห้เป็นเสียใจเป็นกับสิ่งที่เราทำลงไปกับสิ่งที่เราเหมือนกับทำอะไรไปก็ผิดทำอะไรไปก็เหมือนกับเป็นปัญหาตลอดไพ่ควีนถือดาบมาทำให้ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยค่อนข้างจะครุ่นคิดแบบนั้นเลยว่านี่เรารักกันจริงๆหรอนี่เราคบกันจริงๆหรอทำไมเรารู้สึกเหมือนกับว่ารักกันมาตั้งเนิ่นนานคบกันมาตั้งเนิ่นนานมีความผูกพันอยู่ด้วยกันเคยเป็นแฟนกันแต่ไพ่ขึ้นมาว่า6เหรียญ ทำไมเป็นแฟนกันหรือว่าคนรักกันแล้วเหมือนกับความรู้สึกมันเหมือนกับเขาไม่รู้สึกแบบเต็มที่กับเราเหมือนเราเต็มที่กับเขาเหมือนกับเราต้องเหมือนกับการต้องมานั่งร้องขอความรู้สึกขอความดูแลขอความเห็นใจขอความรักจากเขาหรือเปล่าขอแม้กระทั่งความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะคุยกับเขาเนี่ยเขาก็เหมือนกับแบ่งการพูดคุยแบ่งเวลาเนี่ยมาคุยกับเราหรือมาใส่ใจเราได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ไพ่6เหรียญใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับเราเนี่ยเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่เหมือนกับขอทานขอความรู้สึกขอความรักขอความเห็นใจขอความเข้าใจจากเขาเลยกับสิ่งที่เราทำลงไปกับสิ่งที่เรารักเขาไปเนี่ยไพ่มันขึ้นมาว่า6เหรียญมันเหมือนกับการที่เหมือนกับเราต้องได้แค่เศษเสี้ยวความรู้สึก นะครับผมไพ่ขึ้นมาว่า6เหรียญนั่นเองก็เลยคิดว่าตอนนี้เหมือนกับฉากตรงนี้ความรู้สึกตรงนี้เหมือนกับมันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันเป็นฉากที่เสียใจฉากที่มีแต่น้ำตาฉากที่เหมือนกับเจ็บปวดซะเหลือเกินนะครับผมพอไพ่ขึ้นมาใบแรกเนี่ยคือไพ่ของไพ่1ไม้เท้าตอนจุดเริ่มต้นที่เราเคยคบกันหรือเราเคยรักกันเนี่ยและคุณ2คนเป็นแฟนกันด้วยซ้ำไปก็เลยคิดว่าไพ่ขึ้นมาว่า1ไม้เท้าก่อนหน้านี้เป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับมีความสุขมากกว่านี้นะมีความมั่นคงมีความชัดเจนมีการทุ่มเทกับเรามากกว่านี้ด้วยซ้ำแม้กระทั่งความใส่ใจด้วยซ้ำเพราะไพ่ขึ้นมาว่า1ไม้เท้ากับ6เหรียญมันตรงข้ามกับ6เหรียญอยู่แล้วเพราะมีเหมือนกับว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเหมือนกับไม้เท้าอันนี้ยังทำลายก้อนหินได้เลย ก็เลยคิดว่าตอนนี้ความรักของชาวราศีเมษหลายท่านคงรู้สึกเหมือนกับ ตอนเริ่มกันตอนแรกๆกันเนี่ยเหมือนกับพร้อมที่จะทำเราพร้อมที่จะดูแลเราพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเราพร้อมที่จะทำรักเราจริงๆพร้อมที่มีความมั่นคงความจริงใจ ทำทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ว่าจะติดอะไรไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนเนี่ย ใส่ใจเราตลอดรักเราตลอดแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยคือไพ่เก้าดาบพอเรื่องมันใกล้จะจบพอเรื่องที่มันเหมือนกับว่าพอมาถึงตอนนี้มาถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยทำไมดูเหมือนกับไม่เหมือนเดิมไพ่เก้าดาบทำไมรู้สึกเหมือนกับผิดหวังเสียใจมานอนเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ นั่งเอามือกอดเท้านะผมแล้วเหมือนกับว่าเสียใจนะผมมีแต่น้ำตาเหมือนกับฉากนี้เป็นฉากที่น้ำตาฉากเสียใจฉากเจ็บปวดนะผมที่เหมือนกับว่าเสียใจที่ไม่เป็นอย่างนี้เสียใจที่เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้รักกันตั้งเนิ่นนานรักกันอย่างดีมีความมั่นคงคบกันเป็นแฟนด้วยซ้ำแต่มาวันนี้ทำไมรู้สึกเหมือนกับทำอะไรก็ไม่ถูกใจทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็เหมือนกับมีแต่ความเสียใจเหมือนกับไพ่ตอนนี้เหมือนกับมันเป็นฉากตอนจบฉากเสียใจที่เหมือนกับทำไมมีแค่เราล่ะที่ร้องไห้ทำไมมีแค่ชาวราศีเมษล่ะที่เสียใจอยู่บนที่นอนร้องไห้เพราะคิดถึงใครสักคนหนึ่งร้องไห้เพราะเหมือนกับว่าอยากให้เขาเนี่ยเข้าใจเราบ้างอยากให้เขาเนี่ยเหมือนกับทุ่มเทกับเราเหมือนกับที่เคยเป็นเหมือนกับที่เคยมีต่อกันหรือเหมือนกับที่เคยมั่นคงต่อกันนั่นเองแหละนะครับผมพอไพ่ขึ้นมาเนี่ยคือไพ่ของไพ่ Hierophant เข้ามา ไพ่ Hierophant ใบนี้นะผมจะเป็นภาพผมนักบวชนะผมหรือว่าคนที่เหมือนดีแสนดีในอดีตนั่นแหละคุณยังเห็นเขาเป็นแบบนั้นอยู่คุณยังเห็นผู้ชายคนนี้หรือว่าคนรักของคุณหรือผู้หญิงคนนี้ของคุณเนี่ยคู่ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นคู่ชีวิตของคุณอยู่หรือเป็นคนที่ดีสำหรับคุณอยู่นั่นเองไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณให้คุณเจ็บปวดเสียใจร้องไห้เหมือนกับไพ่เก้าดาบแค่ไหนหรือทำอะไรไปแล้วเขาไม่พอใจและทำให้คุณเนี่ยผิดหวังกลับมาเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ยังมองเขาเป็นคนดีอยู่คุณก็ยังรักเขาด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับจริงใจต่อเขาความผูกพันความรักที่ดีต่อเขามาตลอดไม่เคยมองเขาเลยว่าเขาไม่ดีไม่เคยมองเขาเลยว่าเขาหมดรักเราหรือเขาไม่รักเราหรือเปล่าเพราะไพ่ Hierophant ใบนี้บอกว่าคุณยังเชื่อมั่นในความรักของกันและกันคุณยังมีความผูกพันมีความจริงใจมีความรู้สึกดีในการที่มองเห็นคุณรักของคุณอยู่เลยนะครับผมซึ่งไพ่ใบต่อมาคือไพ่สามถ้วยนะครับผมไพ่สามถ้วยใบนี้บอกว่าเห็นไหมครับมันเป็นเรื่องราวของคน3คนนะครับในเมื่อวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คน2คนที่อยู่ด้วยกันมันเป็นเรื่องราวของผู้หญิง3คนหรือคน3คนที่เหมือนกับว่ามาอยู่ด้วยกันตรงนี้ซึ่งไพ่ขึ้นมาว่ามีคนนึงแน่นอนที่ต้องเจ็บมีคนนึงแน่นอนที่ต้องเสียใจมีคนนึงที่ต้องร้องไห้ซึ่งไพ่เก้าดาบผมไม่อยากพูดถึงว่าใครนะครับเพราะผมบอกไปแล้วว่าชาวราศีเมษผมดูคลิปนี้อยู่ก็ต้องเป็นชาวราศีเมษถูกไหมครับไพ่สามถ้วยใบนี้บอกว่าในวันนี้ความสุขของเขาเนี่ยไม่ใช่เราในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำลงไปมันกลายเป็นสิ่งที่ผิดทำอะไรไปก็เหมือนกับเขาไม่พอใจทำอะไรก็เหมือนกับเขาไม่ต้องการทำอะไรไปก็เหมือนกับว่าได้แต่ร้องขอให้เขามาคุยกับเราร้องขอให้เขามาใส่ใจเราร้องขอให้เขามาหาเราบ้างหรือร้องขอให้เขาเนี่ย มาอยู่กับเรานั่นเองหรือดึงรั้งเขาไว้นั่นเองเพราะไพ่สามถ้วยใบนี้บอกว่าเขาคงมีความสุขเขาคงเหมือนกับว่ารู้สึกดีกับคนอื่นมากกว่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่เราคงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ชาวราศีเมษนะครับผมที่เขาต้องการที่เขาอยากจะคุยที่เขาจะเหมือนกับทุ่มเทนั่นเองนะครับผมไพ่สามถ้วยใบนี้บอกว่าคงเป็นใครก็ได้แหละที่ไม่ใช่เราเพราะเราทำอะไรไปคนที่ไม่ใช่ทำยังไงก็ไม่ใช่ทำยังไงก็ผิดทำอะไรก็เหมือนกับเป็นปัญหากับเขานั่นเอง ซึ่งไพ่ใบต่อมาคือไพ่ของไพ่เจ็ดดาบเข้ามาไพ่เจ็ดดาบใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าตอนนี้คุณค่อนข้างจะสงสัยความรู้สึกของคุณว่าเขามีอะไรปิดบังหรือเปล่าเขาแอบซ่อนหรือเขาทำอะไรลับหลังเราหรือเปล่าหรือเขาอาจจะมีความที่เหมือนกับไม่ชัดเจนมีความมั่นคงเรื่องของความรักของกันและกันหรือเปล่าเพราะไพ่ก่อนหน้านี้คือไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามาเขาดูเป็นคนดีเขาดูเป็นคนมั่นคงเขาดูเป็นคนจริงจังดูเป็นคนใส่ใจเรามากๆเลยแต่วันนี้เขาดูเป็นไพ่เจ็ดดาบติดนั่นติดนี่ไม่มีเวลาให้กับเรานะครับผมหรือว่ารู้สึกเหมือนกับมีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่ามีอะไรปิดบังอยู่ในใจมีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าหรือไพ่เจ็ดดาบอาจจะหมายถึงการที่เขาแอบทำอะไรหลังแอบคุยกับคนอื่นก็ได้เช่นกันนะครับผมมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสงสัยเพราะไพ่ขึ้นมาว่าคุณถือดาบนะครับซึ่งไพ่ใบต่อมาคือไพ่อัศวินถือไม้เท้าเขาเองก็ยังคงกลับมาคุยกันยังคงกลับมาทักทายกันแต่อัศวินถือไม้เท้าใบนี้บอกว่าเขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อเขาพร้อมจริงๆเขากลับมาก็ต่อเมื่อเหมือนกับเด็กคนนี้นะผมถือดาบแล้วก็ถือดอกกุหลาบอยู่ข้างบนมือแต่ความจริงแล้วเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยใต้ดอกกุหลาบเนี่ยเป็นโรยด้วยดาบนะผมหรือว่าความเจ็บปวดความเสียใจนั่นเองแน่นอนครับเขาอาจจะกลับมาคุยกับคุณกลับมาทักทายเพื่อรักษาความรู้สึกดีกับคุณไว้แค่นั้นเพราะคุณเองอาจจะไปดึงเขาไว้หรือคุณเองอาจจะเหมือนกับไม่ยอมปล่อยเขาไปเพราะไพ่ขึ้นมาว่า Hierophant กับไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับผมคุณเองอาจจะเหมือนกับว่ามีการติดต่อพยายามดึงรั้งใครสักคนหนึ่งไปพยายามทุ่มเทแล้วก็พยายามรักใครสักคนหนึ่งไป ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยจะเป็นไพ่ของไพ่เด็กถือไม้เท้ากับไพ่หนึ่งดาบไปแล้ว อาจจะตัดสินใจว่าเราพอแล้วเราจบแล้วแต่ถ้ามึงคิดว่าไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งดาบ ชาวราศีเมษอาจจะมี2กรณีด้วยกัน1คนนะผมอาจจะทักเขาไปอาจจะพยายามดึงรั้งเขาไว้ทำให้เขาเนี่ยยังกลับมาคุยกับเรากลับมาติดต่อเราอยู่ แต่อีกคนหนึ่งกลับเลือกที่จะตัดไปเลยเลือกที่จะนิ่งเฉยเลือกที่จะเหมือนกับเอามือเนี่ยปล่อยออกจากดาบเล่มนี้ไม่อยากเอาดาบเล่มนี้มาแทงมือมาแทงหัวใจมาทำร้ายกันอีก ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับเขารู้ครับผมว่านี่คือดาบเขาจะไม่เลือกทำร้ายตัวเองผมเลยคิดว่าชาวราศีเมษเนี่ยมี2กรณีก็คือคนหนึ่งเลือกที่จะเหมือนกับดึงรั้งคนคนหนึ่งไว้พยายามดึงคนนี้ไว้ให้นานที่สุดพยายามเอาความผูกพันเอาความดีงามเอาความมั่นคงไปหาเขาไปดึงรั้งเขาไว้ไปร้องขอเขาไว้แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยมันก็ไพ่ขึ้นมาว่า1ดาบตัดทุกอย่างเลิกติดต่อเลิกคุยบอกเลิกบอกลานะครับผมซึ่งไพ่ทำไมถึงบอกเลิกบอกลา ผมขอดูที่ไพ่ Oracle ก่อนแล้วกันนะครับผมค่อยมาดูไพ่เด็กถือไม้เท้ากันไพ่ Oracle ใบนี้มาบอกชาวราศีเมษว่า we are mad here เหมือนตอนนี้ชาวราศีเมษหลายท่านรู้นะผมว่าถ้าเกิดเราทำตอนนี้เราทำแบบนี้เนี่ยเราทำเพื่ออะไรเราทำไปทำไมเพราะไพ่ขึ้นมาว่า Hierophant กับไพ่หนึ่งไม้เท้าเธอรักฉันนะเธอเป็นแฟนฉันนะเรารักกันไม่ใช่หรอแต่ทำไมเราดูเหมือนกับมีแต่ปัญหาเหมือนรักก็เหมือนกับยิ่งเหนื่อยรักกันก็เหมือนกับไม่เข้าใจกันแล้วเราเจ็บไปเพื่อใครแล้วรักเราแล้วเราเนี่ยรักกันเพื่ออะไรนั่นเอง นะครับผมไพ่ขึ้นหนึ่งไม้เท้ากับ Hierophant เข้ามาบอกว่าทำไมคุณถึงตัดเพราะว่าคุณคิดว่าตอนนี้คุณมาทำอะไรอยู่ตรงนี้คุณมาทำทำไมคุณมาทำบ้าอะไรอยู่นะครับผมไพ่ขึ้นมาว่าเหมือนกับว่าตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นแฟนกันเรารักกันเราคบกันมาตั้งเนิ่นนานถ้าเขาเนี่ยอยากจะไปจากเราเราคงเลือกจะไม่อยากทำร้ายตัวเองอีกเพราะฉันคงไม่เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่อยากจะมา all mad here ทุกอย่างไม่อยากจะมาทำแบบตอนนี้มันทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำร้ายตัวเองทำไมทำเพื่ออะไรนั่นเองนะครับผมซึ่งไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือไม้เท้า ผมไม่คิดว่าเด็กถือไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคุณมีทางเลือกมีหนทางที่จะไปต่อแต่เห็นไหมครับผู้หญิงคนนี้เหมือนครุ่นคิดแล้วก็ถือไม้เท้านี้ไว้อยู่ในมือสิ่งที่เขาเลือกก็เหมือนกับไม้เท้าหนึ่งในเดียวที่เขาเลือกเนี่ยแหละ เขาเลือกไม้เท้าอันนี้แล้วเขาเลือกสิ่งนี้แล้วเนี่ยเขาไม่ยอมปล่อยไปหรอกผมบอกเลยว่าชาวราศีเมษหลายๆท่านค่อนข้างรู้สึกว่าใครจะยอมให้คนที่เรารักใครยอมให้คนที่เป็นแฟนเราหรือเป็นครอบครัวเราเนี่ยตกไปเป็นของคนอื่นแค่คิดก็ทนไม่ไหวแล้วแค่คิดก็เจ็บปวดแค่คิดก็เสียใจเหมือนกับไพ่เก้าดาบแล้วไพ่ก็เลยเหมือนกับไพ่เด็กถือไม้เท้าเขาบอกว่าเราเองอ่ะมีทางไปต่อนะมีหนทางมากมายเลยแต่เนี่ยคือสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราเลือกผมเลยคิดว่าชาวราศีเมษเนี่ยก็เหมือนกับไพ่เด็กถือไม้เท้าใบนี้แหละคุณค่อนข้างจะคิดอยู่แหละหลายๆคนอาจจะยื้อเขาไว้อยู่หลายๆคนอาจจะยื้อไว้เพราะว่าเรารักกันอ่ะเราเป็นแฟนกันใครจะยอมให้คนที่เรารักเนี่ยไปเป็นของคนอื่นล่ะถูกไหมครับแต่ไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือไม้เท้าหลายๆคนก็เหมือนกับยอมปล่อยไม้เท้าอันนี้ไปเพื่อที่ไม่ต้องทำร้ายตัวเองอีกที่ไม่ต้องเจ็บปวดอีกเพื่อที่จะเหมือนกับเดินไปต่อได้เพราะคุณเนี่ยมันเด็กถือไม้เท้ายังมีเส้นทางมากมายเลยแหละยังมีความสุขรอคุณอยู่ด้วยซ้ำไปยังมีรอยยิ้มในเสียงหัวเราะดีกว่ากลับมาเป็นผู้หญิงคนนี้ที่เหมือนกับควีนถือดาบทำอะไรก็ผิดคนไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่ใช่ นะครับผมซึ่งไพ่ขึ้นมาว่า3ถ้วยกับ7ดาบคุณคงรับไม่ไหวหรอกถ้าเกิดเขาเนี่ยจะรักคนอื่นหรือว่ามีคนอื่นหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ